สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี ทาง TikTok ครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ วันนี้นะครับก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นประจำเช่นเคยครับ เนื้อหาสาระสำหรับ topic ในวันนี้ จั่วหัวไว้แล้วครับ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซื้อขายไม่ได้ แต่ เปลี่ยนสิทธิ์ได้ครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหัวข้อที่จะหยิบยกมาพูดมาคุยกันในประเด็น topic วันนี้ครับ การเปลี่ยนสิทธิ์ในที่ดินสปกนะตัวนี้ ไม่ใช่วิธีการที่พิสดาร แปลกแหวกแนวแต่อย่างใดครับ เป็นแนวทางวิธีการตาม ระเบียบกฎหมายของทางราชการที่มีอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตบอกกล่าวเล่าแจ้งช่องทางการติดตามครับ เพราะว่าก็จะ ไลฟ์เสร็จก็จะดูดวิดีโอไปในหลายๆแพลตฟอร์มที่ผมเป็นเจ้าของทำคอนเทนต์อยู่นะครับ ก็ช่องทาง TikTok ก็ แอท จานวาครับ เจ เอ อาร์ เอ็น ดับเบิลยู เอ ดับเบิล อาร์ ครับ จานวานะครับ อีกช่องทางหนึ่งครับ YouTube นะครับ YouTube เนี่ย พิมพ์คำว่าจานวานะครับ มันก็น่าจะขึ้นแล้วนะ มันก็ขึ้นแล้วครับ จอจานสระอานอหนูวอแหวนสระอานั่นแหละครับ แล้วก็ แฟนเพจครับ พิมพ์คำว่าหนี้ที่ดินสปกโคตรอยากมาเล่า ก็สะดวกช่องทางไหนก็ติดตามกันได้ตามอัธยาศัยครับ หรือจะติดตามในทุกๆช่องทางก็ได้ครับ ถ้าคุณสนใจในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ดอนหรือกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินที่ดอนและหรือข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์ของช่อง วันนี้นะครับวันนี้ตามประเด็นที่ผมจะนำมาเล่านะก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากฎหมายในระดับพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ย ยังไม่มีการปรับแก้นะครับ ขั้นตอนที่เขามีการดูดูว่าจะมาหรือไม่มาเนี่ยตัวนั้น ตัวนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เสด็จน้ำแต่เอาเป็นว่าวันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมสองห้าหกสองเนี่ย กฎหมายแม่ยังไม่มีการปรับแก้แต่อย่างใดเพราะฉะนั้น ที่ดินที่บุคคลใดได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดิน บุคคลนั้นจะทำการแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ไปยังบุคคลอื่นไม่ได้ ตัวนี้ยังชัดเจนอยู่เว้นแต่ตกทอดทางทายาทโดยธรรมถ้ามีการซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนหรือ ผู้ มีชื่อในสี่ขีดศูนย์หนึ่งก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัตินะต้องทำประโยชน์ด้วยตัวเองทั้งหมดไม่นำที่ดินทั้งหมดทั้งหมดหรือบางส่วนไปให้บุคคลอื่นครอบครองเช่าหรือซื้อขายหรือเปลี่ยนสิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นการให้บุคคลอื่นเขาครอบยึดถือครอบครองเอาเป็นว่าต้องทำประโยชน์ ในพื้นที่ด้วยตัวเองทั้งหมดเต็มตามความสามารถนะครับ หรือกรณีที่มีการซื้อขาย จำหน่ายจ่ายโอนในแบบฉบับของชาวบ้านก็แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ครับในทางกฎหมายอาจจะห้ามจริง แต่ในทางปฏิบัตินะมันก็รู้ๆกันอยู่ครับ <laughs> ถ้าไม่ได้โลกสวยในโลกของตัวบทกฎหมายมากนักถ้าในโลกแห่งความเป็นจริงก็ ซื้อขายกันเกือบทุกประเภทนะครับทั้งสปก.ทั้ง ที่ดินในเขตป่ามงป่าไม้อะไรก็ตามแต่แต่เขาซื้อในแบบฉบับความเป็นชาวบ้าน แล้วกันนะครับตัวเนี้ย แต่ถามว่าถ้าซื้อขายกันมันจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรรัก กฎหมายห้ามชัดแจ้งครับเมื่อกฎหมายห้ามชัดแจ้งก็ทำก็ตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราหนึ่งห้าศูนย์ ถามว่าการที่ผู้ขายผู้ซื้อเนี่ยชำระหนี้เป็นการชำระหนี้ อย่างไรและขอคืนได้หรือไม่ขอคืนไม่ได้ครับเพราะถือว่าเป็นการชำระหนี้ที่ฝ่าฝืนข้อห้ามของกฎหมายครับเป็น ลาภมิควรได้ครับ ไม่ต้องคืนครับ ไม่ต้องคืนในทางกฎหมายนะครับในทางอื่นผมไม่รู้ครับแล้วแต่ครับจะตกลงกันนะครับในทางกฎหมายในทางศีลธรรมอะไรไปว่ากันแต่ว่าในทางกฎหมายครับ เรียกคืนไม่ได้เพราะถือว่าเป็นการชำระหนี้ที่ฝ่าฝืนข้อห้ามของกฎหมายเอาล่ะครับทีนี้นั่นคือกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติก็คือกฎหมายแม่ทีนี้เรามาดูกฎหมายลูก หลายๆคนที่ติดตามช่องก็จะ พอรับรู้ข่าวสารเป็นระยะระยะอยู่บ้างครับกฎหมายนี้มีมาพอสมควรแล้วแต่บางบางพื้นที่บางแห่งอาจจะยังแนวทางการปฏิบัติอาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรมากนักเนื่องจากเป็น เรื่องใหม่ เรื่องใหม่แนวทางใหม่เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแนวทางที่เขามีการปรับแก้ระเบียบตัวนี้ นะครับ ประกาศใช้และมีผลบังคับนะประกาศใช้สิบห้ากรกฎาคมนะครับสองห้าหกสี่ครับเป็นวันที่ที่ลงในราชกิจจานุเบกษาครับชื่อเต็มๆ ก็คือระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับว่าด้วยหลักเกณฑ์เงื่อนไขการคัดเลือกการจัดที่ดินการโอนการตกทอดทางมรดกสิทธิ์การเช่าเช่าซื้อหรือการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน นะครับชื่อยาวไหมครับ ยาวเฟื่อยนะครับ จำยากมากครับเอาเป็นว่า ไม่ต้องจำหมดเอาเป็นว่าระเบียบใหม่นะการระเบียบการจัดที่ดิน การโอนการตกทอดทางมรดกสิทธิ์การเช่าการจัดการทรัพย์สินและหนี้สิน เอาเฉพาะถ้อยคำเฮดไลน์สำคัญสำคัญละกันครับซึ่ง วันที่ใช้บังคับก็ตามระเบียบนี้เขาบอกว่าวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็เพราะฉะนั้นก็วันที่สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกสี่เป็นวันที่มีผลใช้บังคับครับ โอเค นะครับสิทธิตามระเบียบใหม่เนี่ยสิทธิตามระเบียบใหม่เนี่ยถ้อยคำมันจะเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ อย่างเกษตรกรผู้มีชื่อใน สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน ซึ่งคำนิยามตามระเบียบเขาบอกว่าหมายถึงเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินจากการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยก็ มีสี่สิทธิ์ครับ มีสี่อย่างนะฮะใช้ จะสิทธิ์จะอย่างเอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้แล้วกันครับหนึ่งการจัดให้เข้าทำประโยชน์ สิทธิการเช่าสิทธิการเช่าซื้อหรือ การจัดให้โดยมีค่าชดเชยนะครับ การจัดให้เข้าทำประโยชน์ ตัวนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันคือการจัดที่ดินแบบฟรีเดิม <laughs> คือการจัดแบบ สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เดิมที่เราได้ได้มาฟรีไม่เสียค่าค่าค่าตอบแทนครับ เพราะที่ดินสปก.มีหลายรูปแบบเสียเงินก็มีของฟรีก็มีครับบางคนมีของฟรีบางคน เสียเงินแต่เขาก็บ่นว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบกติกาของของฟรี อย่างเรียกว่าเช่าซื้อโฉนดมาเนี่ยชำระครบถ้วนแล้วอะไรเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยจ่ายจ่ายครบแล้วเนี่ย ก็โอนไม่ได้ครับจะทำการแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ไม่ได้เพราะอะไรครับมันอยู่ภายใต้บังคับกฎหมายปฏิรูปเพราะถือว่าเป็นที่ดินที่ได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปจะโดยทางไหนก็แล้วแต่มันคือที่ดินที่ได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปเพราะฉะนั้นติดล็อกตาม ที่ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนตามพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดิน ซึ่งหลายคนก็บ่นมานะครับนะแต่ว่าการจัดให้เข้าทำประโยชน์ก็คือของฟรีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนการจัด สี่ขีดศูนย์หนึ่ง โดยปกติที่ออกให้ชาวบ้านชาวชาวช่องซึ่งเรียกว่าหนังสืออนุญาตนั่นแหละครับ แล้วต่อมาสิทธิการเช่าสิทธิการเช่าก็คือสิทธิการเช่านะตามสัญญาเช่าที่ดินระหว่างเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินกับสปก.ในฐานะผู้ให้เช่าสิทธิการเช่าซื้อก็หมายถึงว่าสิทธิตาม สัญญาเช่าซื้อนะครับ เสียงได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ยนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงรบกวนบอกให้หน่อยนะครับ สิทธิ์ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมพูดอยู่คนเดียวสิทธิ์ตามสัญญาเช่าซื้อก็คือสิทธิ์ระหว่าง ผู้ได้รับการ ผู้ได้รับที่ดินละกัน <laughs> ผมติดปากกับว่าผู้ได้รับการจัดที่ดินผู้ได้รับที่ดินในฐานะผู้เช่าซื้อกับสปก.ในฐานะผู้ให้เช่าซื้อละกันแล้วก็จะการจัดให้โดยมีค่าชดเชยก็คือสิทธิ์ตามสัญญาการจัดให้มีค่าชดเชยโดยตกลงว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ให้เมื่อเกษตรกรได้ชำระ ค่าชดเชยครบถ้วนแล้วนะ ซึ่งหลักใหญ่ใจความเนี่ยมันก็ต้องมีคุณสมบัติต้องตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ ระเบียบกฎหมายสปก.กำหนดไว้ด้วยนะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยนะครับ เสียงชัดไหมนะครับ รบกวน sound check แป๊บหนึ่งนะครับพูดมาพอสมควรแล้ว แต่ว่า ไม่เห็นโต้ตอบครับกลายเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ไม่ได้ยินกันนะครับ เสียง รบกวนพิมพ์มาให้หน่อยว่าเสียงชัดไม่ชัดนะครับ ยังไงผมจะพูดไปพลางๆก่อนละกันนะครับก็พูดไปเรื่อยๆละกันนะครับจะตีที่ต่างว่าได้ยินละกันนะครับ สิทธิ์ สิทธิ์ข้างต้นเนี่ยก็คือสิทธิ์ตามระเบียบใหม่นะครับซึ่งถ้อยคำบางคำอาจจะไม่คุ้นต่อมาครับในเรื่องของการโอนสิทธิ์ต่อไปเขาจะไม่ไม่ใช้คำว่าโอนสิทธิ์เขาใช้คำว่าจัดที่ดินแทนที่ คำว่าจัดที่ดินแทนที่มันคือการโอนสิทธิ์เดิมนะครับ บางถ้อยคำเราก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับทีนี้ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับซื้อขายไม่ได้แต่เปลี่ยนสิทธิ์ได้ครับแล้วบอกก่อนว่าเป็นคนนอกด้วย ที่ไม่ใช่บุตร คู่สมรสหรือเครือญาตินะครับ นะครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งกรณีนี้เป็นการเปลี่ยนสิทธิ์ที่เป็นคนนอกครับที่ไม่ใช่บุตร คู่สมรสหรือเครือญาติ ผู้ได้รับการจัดที่ดิน ก็คือคนนอกนั่นแหละนะฮะ ซึ่ง โดยปกติสิทธิ์การได้รับการจัดที่ดินเนี่ยเขาจะมีการจัดให้กับ เครือญาติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือบุตรคู่สมรสเครือญาติครับบุคคลนี้ถ้าไปจัดที่ดินแทนที่ก็คือโอนสิทธิ์เนี่ย ก็จะได้รับสิทธิ์เดิม ก็คือสิทธิ์เดิมก็คือสิทธิ์ การจัดให้เข้าทำประโยชน์ สิทธิ์การจัดให้เข้าทำประโยชน์เนี่ยก็คือสิทธิ์เดิม ก็เป็นเหมือนสิทธิ์ที่เป็นของฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย <laughs> ประมาณนั้นนึกภาพอารมณ์ที่เราได้รับ สี่ขีดศูนย์หนึ่ง มาเขารัฐไปออก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้แล้วเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรที่มีภาระผูกพันกับสปก.นั่นแหละ เมื่อทายาท เมื่อเป็นบุตรคู่สมรสเครือญาติผู้ได้รับการจัดที่ดิน ก็ สามารถโอนสิทธิ์หรือจัดที่ดินแทนที่ให้กับบุตรคู่สมรสเครือญาติบุคคลประเภทนี้ถ้าอยู่ในกลุ่มบุคคลประเภทนี้สิทธิ์ที่ได้รับบุคคลที่ไปรับการจัดที่ดินแทนที่ก็จะได้รับสิทธิ์การ จัดให้เข้าทำประโยชน์เหมือนสิทธิ์ดั้งเดิม เหมือนสิทธิ์แรก แต่กรณีที่ มีหนี้สินหรือต้องจัดการทรัพย์สินหนี้สินตามกฎหมายปฏิรูปที่ดินซึ่งเป็นเรียกว่าการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินที่เกิดขึ้น ในการปฏิรูปที่ดินในการเข้าทำประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปนั้นนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะสละสิทธิ์ ให้กับบุคคลที่ไม่ใช่ บุตร คู่สมรสเครือญาติได้ ก็คือคนนอกนั่นแหละครับ ก็คือคนนอกคุณสุทธินันท์นะครับ คุณสุทธินันท์นะพิมพ์มานะครับ เดี๋ยวผมตอบให้ละกันครับคุณสุทธินันท์ เดี๋ยวผม ตอบให้แป๊บหนึ่งครับ จะจบแล้วครับเนื้อหาที่ผมพูดจะจบแล้วนะครับ ผมลงทะเบียนบอกดินสามแจ้งว่าอยู่ในเขตปฏิรูปครับแต่สีทิศของผมที่ดินเป็นโฉนด <laughs> ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เอาเป็นว่า ตรวจสอบกับบริบทพื้นที่อีกทีแล้วกันนะครับ ตรวจสอบกับบริบทของพื้นที่อีกทีนะครับ ข้อมูลตามโครงการบอกดินเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบางทีมันอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะบางทีมันก็ไม่ตรงแปลงตรงรายละเอียดโน่นนี่นั่น นะครับ บางทีมันอาจจะ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ เป็นที่ดินที่จังหวัดแล้วครับจังหวัดให้ไปทำเรื่องออกเอกสารสิทธิ์กับสปก.ครับ อืม แสดงว่าตัวเนี้ย เป็นเขต เขาเรียกว่าเขตปฏิรูปทั้งอำเภอหรือเปล่าครับนะครับ คุณสุทธินันท์นะครับ ผมไปแล้วสปก.ว่าไม่อยู่ในเขตสปก.เอ่อคืออย่างเงี้ย มันจะมีคำที่ พวกเรา น่าจะใช่ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาสปก.จะประกาศเขตปฏิรูปเนี่ยเขาจะประกาศตีตาจองอารมณ์เหมือนตีตาจองคุมไว้ก่อน จะเป็นเขตดำเนินการที่จะออก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือไม่ไม่รู้แหละกูจะกันไว้ก่อนกูจะออก กูจะจองไว้ก่อนนะจะจองพื้นที่นี้ไว้ก่อนนะตัวนี้มันก็เป็นปัญหาหนึ่งครับและสปก.ก็มีการกันพื้นหลายๆพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในเขตดำเนินการออกเพื่อให้ชาวบ้านชาวช่องเราไป ทำเอกสารอย่างอื่นได้แต่บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้กันออกและยิ่งช่วงนี้เขาโครงการ One Map เนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมีการกันออกอยู่ตามนโยบายอยู่นะครับ กฎหมายเก่าเขาจะประกาศทั้งเขตอำเภอนะครับตีตาจองไว้ก่อนส่วนจะทำหรือไม่ทำไม่เกี่ยวครับกูจะตีตาจองไว้ก่อนอะไรทำนองนี้นึกอารมณ์นี้ครับ <laughs> อย่ามองว่าไม่สุภาพนะครับ ผมจะพูดให้มันเข้าใจง่ายนะครับ โอเคนะครับก็นี่ที่มาต่อแล้วกันครับ คุณติ๊กนะคุณติ๊กแชร์ไลน์ให้ขอบคุณครับ ก็แชร์ไปเก็บไว้ได้นะครับ หรือแชร์ไปให้ญาติสนิทมิตรสหายนะครับ โอตีระยะเวลาไม่ได้ขนาดนั้นครับวัดแล้วกี่วันออกโฉนด ตอบ ระยะเวลาชี้ชัดหรือระยะเวลาที่ประกาศเป็นมาตรฐาน ขั้นต่ำในการปฏิบัติงาน ไม่ได้ครับ คือมันกรอบระยะเวลามาตรฐานมันมีแต่ส่วนใหญ่มันไม่เป็นไปตามนั้นเขาก็ สามารถมีเหตุที่จะอ้างได้อยู่หรอกโน่นนี่นั่นเนาะ เอาเป็นว่าไปโฟกัสไป fix ขนาดนั้นกี่วันกี่วันห้าวันเจ็ดวันสิบวันสามเดือนสี่เดือนตรงนี้ fix ลำบากนะครับตอบ บางทีตอบไปเดี๋ยวเอาคำพูดไปอ้างอิง <laughs> ตัวนี้มันจะเสียหายกันนะโอเค ในกรณีที่จะเปลี่ยนสิทธิ์นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนสิทธิ์นอกเป็นบุคคลภายนอกนะหมายถึงสปก.ครับย้อนกลับมาเรื่องที่เราพูดคุยกันก็คือไม่ใช่บุตรคู่สมรสหรือเครือญาติเนี่ย นะฮะถ้าจะเปลี่ยนสิทธิ์เนี่ยเกษตรกรผู้จะเปลี่ยนสิทธิ์ต้องหนึ่งครับ ต้องอยู่ในเงื่อนเงื่อนไขนี้นะครับ ตามระเบียบใหม่นี้แหละครับซึ่งชื่อมันยาวเฟื้อยหนึ่งครับ ชราภาพหรือทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยเรื้อเรื้อรังหรือ ประสงค์จะประกอบอาชีพอื่นนะครับ สองครับไม่ประสงค์จะทำประโยชน์ในที่ดินนั้นอีกต่อไปครับโดยไม่มีคู่สมรสและบุตรหรือมีแต่ไม่ประสงค์ จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็สามครับเป็นการขอสละสิทธิ์ ในที่ดินทั้งแปลงทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นที่ดินที่ได้รับจากการปฏิรูปที่ดินนะครับ ทีนี้ ความเป็นหนี้สินความเป็นหนี้สินหรือจัดการหนี้สินร่วมกันที่จะสามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้มันต้องมีการมีเหตุจัดการทรัพย์สินและหนี้สินที่เกิดขึ้น ตามกฎหมายปฏิรูปที่ดินเฉพาะกรณีที่ผู้ได้รับที่ดินมีทรัพย์สินหรือหนี้สินหรือหนี้สินจากการเข้าทำประโยชน์ในที่ดินหนึ่งครับผู้ได้รับที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์เคลื่อนที่ไม่ได้อยู่ติดกับที่ดิน ในลักษณะถาวรครับไม่ว่าจะเป็นอาทิเขายกตัวอย่างครับหมายถึงนอกจากนี้ก็ได้ครับตัวนี้เขายกตัวอย่างเฉยๆไม้ยืนต้น โรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง หรือ เกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินเนี่ยมีเงื่อนไขหรือมีภาระติดพันหรือหนี้สินคงค้างกับสปก.หรือสถาบันทางการเงินที่ร่วมโครงการกับสปก.หรือสถาบันเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับใครมีประเด็นคำถาม ใครมีประเด็นคำถามเนี่ย พิมพ์เข้ามาได้ครับแต่น่าจะไม่ทันแล้วครับ เนื้อหาที่ผมพูดใกล้จะจบแล้วครับ และสุดท้ายครับ สุดท้ายกรณีที่ไม่ใช่บุตรคู่สมรสหรือเครือญาติและเข้าเงื่อนไขการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินร่วมกันหรือมีเหตุต้องสละตามที่ผมว่าชราภาพทุพพลภาพไม่ประสงค์จะทำลักสละทั้งหมดนะสละสิทธิ์ทั้งหมดนะ ตัวนี้ผมพูดแล้วหมายถึงตัวนี้ผมรวบรวมผมหมายถึงว่า พูดพอสังเขปเฉยๆนะครับให้ย้อนเห็นภาพเห็นอะไรเนี่ยสิทธิ์ที่ได้รับจะไม่ใช่สิทธิ์ สิทธิ์เดิมครับ จะต่างจากบุตรคู่สมรสหรือเครือญาติตัวนั้นจะเป็นสิทธิ์การจัดให้เข้าทำประโยชน์เป็นสิทธิ์แรกสิทธิ์ดั้งเดิม แต่บุคคลที่ ผู้ได้รับการจัดที่ดินสละสิทธิ์ให้ซึ่งเป็นบุคคลนอกเนี่ย จะไม่เหมือนบุคคลอื่นครับแต่สิทธิ์ที่ได้รับจะเป็นสิทธิการเช่านะครับ ตามระเบียบกฎหมายเขาบอกว่าให้การจัดที่ดินแทนที่แก่เกษตรกรผู้ยื่นคำขอก็คือคนอื่นเนี่ย นะครับคนอื่นที่ไม่ใช่บุตรคู่สมรสหรือเครือญาติเนี่ย โดยวิธีการให้สิทธิการเช่าให้เขาครับจัดสิทธิการเช่าให้เขาผมก็บอกแล้วครับสิทธิการได้รับการจัดให้เข้าทำประโยชน์สิทธิการเช่าเช่าซื้อสิทธิการจัดให้มีค่าชดเชยก็หลายๆสิทธิ์นะเป็นถ้อยคำใหม่ด้วย ถ้อยคำใหม่ตามระเบียบบางทีอาจจะไม่คุ้นก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันละกันนะโอเคครับ คุณน้อยว่าปลูกต้นไม้โตแล้วครับตัดทำบ้านได้ไหมครับในที่ดินประเภทอะไรครับต้องบอกก่อนนะครับหนึ่งครับในที่ดินเขาสงวนหวงห้ามหรือเปล่าครับ หลักคืออย่างนี้ครับถ้าต้นไม้ ต้องดูว่าเป็นไม้ที่เขาสงวนหวงห้ามหรือเปล่าเป็นไม้หวงห้ามหรือเปล่า หรือตัดในที่ดินประเภทอะไรนะครับ หลักๆถ้าจะ safe zone ที่สุดปลอดภัยที่สุดในที่ดิน โฉนดนสาม ใบจองสคหนึ่งสคสองสคสาม safe zone ที่สุดนะครับส่วนสปกสปกตัดได้ครับสปกตัดได้ถ้าออกเป็นใบสปกแล้วนะครับตัดได้แต่ ไม้ที่ตัดต้องเป็นไม้ที่ปลูกขึ้นใหม่ครับถ้าเป็นสปกครับ นะครับตัดได้ขายได้โดยไม่ต้องขออนุญาตถ้าเป็นไม้หวงห้ามให้ถือว่าไม่เป็นไม้หวงห้ามแต่นิดเดียวครับ ต้องเป็นไม้ที่เราปลูกขึ้นใหม่ปลูกขึ้นเองไม่ใช่ไม้ที่มีอยู่เดิม ตอบคำถามของคุณน้อยนะครับ คุณน้อยพิมพ์มาว่าสปกโอเค หวังว่าเนื้อหาสาระข่าวสารนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยครับสวัสดีครับ